สวัสดีครับ วันนี้ โน้ตบุ๊กที่ผมใช้ประจำนะครับ ที่ทำงาน มันมีปัญหาคือไอของผมใช้ยี่ห้อเดียวนะครับ XPS L502X ปัญหาคือเวลามันเพี้ยน แล้วก็วันที่ก็เพี้ยน มันเป็น สันนิษฐานว่าไอ้แบตเตอรี่ backup มันจะเสื่อม ก็เดี๋ยวจะให้ดูอาการเป็นยังไง และเดี๋ยวจะแก้ให้ดูว่าจะสามารถแก้ได้ไหม เดี๋ยวก็มา เริ่มเลยแล้วกัน เนี่ยอาการเครื่องผมมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม System Time เวลามันเพี้ยนไปดูนะ แล้วก็ System Date ก็เพี้ยน เดี๋ยวนี้ผมจะมาทำให้ดูคือ อันนี้ สันนิษฐานว่าอย่างเดียวคือแบตเตอรี่ backup เสื่อมสภาพแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหามาเปลี่ยนให้ดู แล้วก็ดูว่าอาการนี้จะหายหรือเปล่า ต้องค่อยๆทำนะครับ ขั้นตอนนี้ พอดีผมไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็เลย ใช้ ใบคัตเตอร์มันบางหน่อย ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ผมคงไม่เอาขึ้นหมด ที่ผมบอกว่าไม่เอาขึ้นหมดนี่ครับอยู่ตรงนี้ ดี ใช้แง้มเอาไม่อยากลื้อเยอะ เนี่ยตัวนี้ เป็นมิตซูบิชิ CR 2032เดี๋ยวไปหามาเปลี่ยนก่อน มาละของ Panasonic CR 2032 ตรง ลิเธียม3โวลต์ ตะกี้ที่เราดูคือตอนที่ถอดออกก็คือขั้วตอนที่ถอดออกมาขั้วบวก ก็คือไอ้เนี่ยอยู่ด้านบน แล้วก็ลบอยู่ล่างเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปคืน แล้วก็เดี๋ยวลองให้ดู ก่อนลองก็ประกอบคืนให้เรียบร้อยก่อนนะครับแต่กี้เราแงะขึ้นก็ต้องประกบลงคืน ตอนนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมาตั้งเวลากับวันที่เลยแล้วก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง ตอนนั้น6 โมง 4 07 06เรียบร้อยแล้วก็ F10 Enter จะเห็นว่า เวลา นะครับเวลากับวันที่ตรงละ 6:15 แล้วก็วันนี้เป็นวันที่6 เดือน 7 ก็เรียบร้อย ที่ทำมาให้ดูทั้งหมดเป็นวิธีการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไอแบตเตอรี่สำรองของโน้ตบุ๊ก DELL XPS L502X นะครับ ย้ำนะครับว่าผมไม่ใช่ ช่างนะครับคือ ผม ไปดูวิธีแล้วก็พอมีวิธีแล้วมาทำให้ดูพอดีอันนี้มันเกิดกับเครื่องผมเอง ก็เลยมาทำให้ดูแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปให้ดู เผื่อจะมีประโยชน์ อ่ะก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ